สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแจกเงินอั่งเปาทุกคนนะแจกเงินอั่งเปาเข้าสู่บัญชี Truemoneywallet เนาะใครที่อยากได้อั่งเปาแบบนี้เนาะวันนี้ก็วันที่ 31 นะครับก็เป็นถือว่าเป็นวันสิ้นปีเนาะก็ใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท เนาะผมมีแจกอั่งเปาด้วยในคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปแจกอั่งเปาเนาะผมก็จะมาแนะนำในส่วนของภารกิจหรือแอปหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท ที่ทำให้ผมได้มีเงินมาแจกอั่งเปาให้กับทุกคนนั่นเองนะครับก็ให้เรานะผมนะมากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะถ้าเราจะหาเงินแบบผมนะก็หรือไม่ก็เราก็มาที่คำว่าโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มาที่คำว่าวันสุดท้ายส่งท้ายปีรีบส่งลิงก์ให้เพื่อนเพื่อเปิดสมบัติทันทีเนาะผมเล่นกิจกรรมนี้แหละทุกคนเนาะกิจกรรมนี้คือเป็นกิจกรรมของ Treasure Hunt นั่นเองเนาะก็ให้ทุกคนนะดูคลิปนี้จนจบเพราะว่าผมจะมีขั้นตอนในการที่เราจะแจกอั่งเปาด้วยว่าเราต้องทำยังไงบ้างเนาะก็ให้เราดูคลิปนี้จนจบเนาะไม่งั้นคุณอาจจะพลาดเนาะอั่งเปานี้ผมจะให้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณ20 คนนะครับก็ 20 คนนี้แล้วก็ผมจะแจกอยู่ที่ 100 บาทด้วยกันนะครับในส่วนของอั่งเปานี้นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในบัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท อยู่ที่112 บาทนะครับก็ ผมจะแจกไปอยู่ที่ 100 บาทเดียวเนาะ ก็นะครับก็ให้เราดูคลิปนี้ให้จบก่อนเนาะโอเคครับก็ในส่วนของ เกมนี้ครับเราต้องไปชวนเพื่อนเนาะแล้วก็มาเปิดหีบสมบัติเนาะวิธีการเล่น เกมนี้ก็คือให้เรามากดที่ชวนเพื่อนแล้วก็รับลิงก์นี้แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราเนาะพอเพื่อนของเรากดลิงก์นี้นะครับมันก็จะมาอยู่ในส่วนของเล่นกิจกรรมนะครับ มันก็จะมาเด้งอยู่ในส่วนของอันนี้เลยทุกคนดาวน์โหลดแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท นะใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็ไม่เป็นไรส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดหรือยังไม่เคยเล่นนะก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็มาเล่นด้วยเพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับแล้วก็ เราก็กดคำว่าร่วมแคมเปญได้เลยนะครับ พอเรากดร่วมแคมเปญนะครับเขาก็จะให้เรานั้นนะครับทำการโอนเงินนะครับให้เพื่อนไปจำนวนเงิน1 บาทด้วยกันซึ่งเงินที่เขาจะให้เราโอนไป1 บาทก็คือเงินที่เขาได้โอนเงินให้แก่เรานั่นแหละ1 บาทแล้วก็เราก็เอาเงิน1 บาทนั้นไปส่งให้เพื่อนไป1 บาทต่อเราถึงจะได้รับไปอยู่ที่ เราถึงจะได้รับกุญแจ1 ดอกด้วยกันนะครับ ซึ่งนะหลายๆคนก็มีปัญหาอยู่ที่กุญแจไม่พอหรือกุญแจไม่มีใช่ไหมวิธีการที่เราจะหากุญแจก็คือเราก็เอาลิงก์ที่ผมสอนเมื่อกี้แล้วก็ไปแชร์ให้เพื่อนของเรามาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับเพื่อนของเราก็จะได้รับกุญแจไป1 ดอกเราก็จะได้รับกุญแจเพิ่มอีก1 ดอกนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็มีกุญแจอยู่ที่127 ดอกนะเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับกุญแจนะครับก็กดที่คำว่าเริ่มล่าสมบัติเนาะหลังจากที่เพื่อนๆมีกุญแจแล้วนะครับก็มากดที่คำว่าเริ่มล่าสมบัติได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็นะครับผมก็จะเปิดนะครับซึ่ง กล่องมันจะมีทั้งหมด 5 กล่องด้วยกัน แต่ละกล่องนะ 1 2 3 4 กล่องนี้มันจะมีรางวัลอยู่ในกล่องเหมือนกันนะ แต่ว่ากล่องสุดท้ายนี่นะครับ มันจะมีรางวัลพิเศษอยู่ด้วยก็คือเป็นทองคำนั่นเองนะครับผมนะ ก็เรามาเริ่มกล่องนี้ก่อนเลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็นะครับเราก็กดคำว่าเริ่มล่าสมบัติถ้าเราพร้อมเนาะ ส่วนของขวัญที่จะอยู่ในส่วนของรางวัลนี้ก็จะมีทั้งโครงกะโหลกนะ หรือโครงกระดูกก็คือว่าถ้าเราเปิดมาแล้วก็รับเป็นโครงกระดูกเราจะไม่ได้รับเงินเลยนะครับ เพราะว่ามันศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราเปิดมาแล้วก็ได้รับ3เหรียญก็คือเราจะได้รับไป3บาทด้วยกัน นะครับ5เหรียญก็คือ5บาท10เหรียญก็คือ10บาท50เหรียญก็คือ50บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ตั๋วหนังมาจอนะ1ใบด้วยกันนะครับ โอเค let's go ไปลุยกันเลยนะครับ จากนั้นก็นะครับขั้นตอนต่อไปนะ ถ้าเราจะลุ้นส่งบัตรนะ เราต้องบังคับรถด้วย มันจะมีรถตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเป็นตัวละครที่เป็นเหมือนก็เป็นหนูอะไรสักอย่างนะ อยู่ในรถ แล้วก็เราก็มาบังคับตรงนี้นะครับ กดหมุนได้ กดเดินทางลงก็ได้ เลี้ยวซ้ายก็ได้ หรือจะเลี้ยวขวาก็ได้ จะขึ้นบนก็ได้ หรือจะตีลังกาก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่เรานั่นเองเนาะ <laughs> โอเค จากนั้นก็เราก็เลือกว่าเราต้องการหีบสมบัติไหนนะครับ ผมก็เลือกหีบสมบัตินี้ แล้วก็กดคำว่า เอ๊ะ มันเด้งกลับไป ผมก็หมุนไปใหม่ แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าเปิดหีบสมบัติปัง จากนั้นก็นะเขาก็จะเปิดมา โดยที่เราได้รับไปอยู่ที่5เหรียญด้วยกัน 5เหรียญจะเท่ากับเท่าไหร่ทุกคน 5เหรียญจะเท่ากับ5บาทนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เขาบอกว่าสะสมเหรียญครบ 20 เหรียญ แลกเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท ทันทีภายใน 1 วินาทีนะ เงินก็เข้ามาเร็วมากเลยทุกคน โอเค ผมจะเปิดต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะถึงนะครับหีบสมบัติที่ 5 นั่นเองนะ จนกว่าจะถึงตรงนี้นะ ผมก็จะหยุดนั่นเองนะครับ กดไปนะครับ เริ่มล่าสมบัติกันเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะ กดเปิดหีบสมบัตินะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจนะ ถ้าเราขี้เกียจขับรถนะ ขี้เกียจบังคับอ่ะ เรากดเปิดหีบสมบัติได้เลย กดตรงนี้ปั้ง มันก็จะสุ่มนะ โดยที่ว่าถ้าสมมติว่ามันหันไปทางซ้าย มันก็จะสุ่มไปทางซ้าย ถ้ามันหันไปทางขวา มันก็จะสุ่มไปทางขวาใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้สิ <laughs> โอเค ก็ใช่ไหม เมื่อกี้ผมถามก็คือเมื่อกี้มันหันไปทางนี้ใช่ไหม มันก็จะวิ่งไปตรงนี้ใช่ไหม ถ้าผมหมุนนะ ไปทางขวานะ แล้วก็ผมกดตรงนี้ มันก็จะเด้งไปตรงนี้ แบบนี้เลยทุกคนนะ ก็รับไปอีก5เหรียญเนาะ ก็รวมเป็นทั้งหมด15เหรียญแล้วที่ผมได้รับมาเนาะ เดี๋ยวก็จะถอนเงินสดๆให้ดูเลยนะว่ามันเข้ามาภายในแค่1วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเค กดเริ่มล่าสมบัติกันต่อเลยนะครับ ใครที่ดูถึงจนถึงตอนนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผมนะ เอ้ยไม่ใช่สิผมแหละต้องขอบคุณคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ดูคลิปกันจนจบนะครับ อ้าวผมเปิดมาได้โครงกระดูกนะโครงกระดูกหมายถึงว่าเราไม่ได้รับอะไรเลยโอ้ยเสียดายกันแย่เลยทุกคนนะกดเปิดนะอันนี้เลยทุกคนอันนี้คือจะมีทองคำเห็นไหม และจะไม่มีโครงกระดูกด้วยนะครับถ้าเราเปิดแล้วก็เราได้รับทองคำก็เราได้รับทองคำเลยนะ25 สตางค์นะครับก็ถือว่าหลายพันบาทเลยทุกคนนะประมาณถ้าผมดูอัปเดตราคาล่าสุดอยู่ที่ 3-4-5 พันอยู่นะครับ โอเคไม่รอช้านะครับเราก็กดเริ่มล่าสมบัติเลยนะครับ จากนั้นก็นะเราก็รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ กดคำว่าเปิดหีบสมบัติได้เลยแต่แน่ๆเดี๋ยวก่อนครับผมจะลุ้น จะ ปึ้ง อันนี้เลยแล้วก็กดปิดสมบัติปั้ง รับไปเลย10 บาทนะครับก็อดได้ทองไปเลยนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ได้ไป10 บาทก็ยังดีกว่าแล้วก็เราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่ที่120 บาทใช่ไหม โอเคผมสามารถถอนเงินได้30 บาทเนาะกดแลกเงินเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแลกเงินสำเร็จแล้วคุณได้รับเงิน30 บาทแล้วก็กดกากบาทปิดไปแล้วก็มาดูรายการ จะมีเงินเข้ามานะครับเมื่อกี้ผมมีเงินอยู่ที่112 บาทเนาะทุกคนเห็นไหม มีเงินเข้ามาอยู่ที่30 บาทแล้วทุกคนนะบอกแล้วว่าเงินเข้ามาเพียงแค่1 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เราก็จะมาแจกอังเปาให้แก่เพื่อนๆนะครับก็มาที่หน้าหลักนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะแล้วก็เราก็จะมาที่คำว่า บัตรของขวัญแล้วก็กดอังเปานะครับ จะใส่เงินทั้งหมดอยู่ที่100 บาทนะครับ โอ้ยโอเคแล้วก็จำนวนคนอยู่ที่รับซองทั้งหมด20 คนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ กดอวยพรนะ ก็คือขอให้เฮงๆรวยๆแล้วก็กดคำว่า สร้างมูลค่าของซองแล้วก็กดคำว่า ยืนยันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะลิงก์ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อผมลงคลิปนะครับ ลงคลิปไปประมาณ5 นาทีนะครับไม่ใช่ ลงคลิปไปประมาณ10 นาทีผมก็จะมา แปะลิงก์นั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนไม่ใช่สิผมจะแปะลิงก์ก็ต่อเมื่อนะผ่านไป8 นาทีด้วยกันนะ8 นาทีแล้วก็ผมจะเปิดนะโอเคผมจะแปะลิงก์เนาะขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับแล้วก็ใครได้รับเท่าไหร่ก็ฝาก คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับก็ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ